YouTube เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับผมผมพีคนนอกกรุงนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะมาสอนน้องๆนะครับในการอัปโหลดภาพหน้าปกของเราที่เราออกแบบเรียบร้อยนะครับที่เราเอาไปใช้กับปก YouTube เรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องลบนะครับเราสามารถเอาไปใส่ภาพหน้าปกที่ Facebook Fanpage ของเราที่เราสร้างมาคู่กับช่อง YouTube ได้เลยนะครับสมมติเราอัปโหลดตัววิดีโอเนี่ยตัวเดียวกับที่เราลง YouTube เนี่ยไปใส่ที่ Facebook เหมือนกันครับที่เป็นแฟนเพจอ่าเดี๋ยวผมให้ดู Facebook Fanpage ของผมอันนี้นะครับ Facebook Fanpage ของคนนอกกรุงนะครับที่เป็นช่องที่ผมสร้างมาคู่กับ YouTube อันนี้จะเป็นแฟนเพจผมก็จะมีเป็นคลิปที่เอามาลงนะครับผมคลิปวิดีโอที่เอามาลงนี่ครับอ่าอันนี้ผมเปิดเลยเนาะเนี่ยที่เราเอามาลง
มาสอนการทำรูปของเรานะครับ
อ่านี่ครับทุกคลิปเลย
YouTube
อ่าประมาณนี้อันนี้คือตัวแฟนเพจของเราที่เราลง YouTube แต่ว่าหน้าปกของเรายังไม่สวยยังไม่สะดุดตาสำหรับคนดูนะครับที่อยู่ใน Facebook ของเรานะครับเราก็สามารถเอาภาพหน้าปกของเราเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเอาไปใส่ได้เหมือน YouTube เลยอ่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนนะครับให้เราไปที่ Google Chrome นะครับในการใส่หน้าปกของ Facebook เรานะครับ Google Chrome อ่าตอนแรกจะอยู่หน้านี้นะครับหน้าแรก Google Chrome เลือกจุดสามจุดด้านขวาสุดนะครับอ่าด้านขวาสุดนะจุดสามจุดเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับเลือกที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปเหมือนเดิมเลือกอย่างนี้นะครับอ่าเรื่องนี้เสร็จปุ๊บพิมพ์เข้า Facebook นะครับแล้วเพราะเราจะเข้า Facebook ในเว็บเราก็เข้าไปพอเรากดเข้ามาอย่างนี้นะครับให้เราไปที่แฟนเพจของเรานะครับสังเกตนะครับเพจของคุณจะอยู่ด้านขวานะครับของ Facebook ที่อยู่ในเว็บเบราว์เซอร์ของเรา Google Chrome ของเรานะครับติ๊กที่แฟนเพจของเรานะครับอย่างผมจะเป็นแฟนเพจคนนอกกรุงนะครับผมสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับเป็นตัวอย่างพอเรากดมาเสร็จปุ๊บจะอยู่หน้าหลักของแฟนเพจเรานะครับอ่าพออยู่หน้าหลักอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราเลื่อนหาคลิปที่อยู่ใน Facebook ของเรานะครับ Facebook Fanpage กันได้เลยแล้วก็ไปเลือกที่คลิปที่เราจะใส่หน้าปกนะครับที่จุดสามจุดขวาบนของ วิดีโอของเรานะครับ ที่เราโพสต์ไป แล้วก็เลือกแก้ไขนะครับ มันจะมีเมนูแก้ไขลบ ปิดปักหมุดนะครับ ให้เราเลือกคำว่าแก้ไขโพสต์ รอ รอหน้าการ edit ขึ้นมาสักครู่นะครับผม โอเค พอขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ให้เราไปติ๊กที่ภาพขนาดย่อนะครับ ในหัวข้อที่สองถัดจากอันบนนะครับ ด้านขวานะ อ่า คลิกที่ ภาพขนาดย่อ แล้วก็เลือก เลือกหัวข้อข้างล่างอันที่สองนะครับ เพิ่มรูปภาพตรงนี้นะครับ เพิ่มรูปภาพนะครับ เพราะเราจะไปเอารูปที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะครับ ที่เราทำหน้าปกเสร็จปุ๊บ เราเซฟอยู่ในเครื่องแกลเลอรี่ เราก็ไปเลือกเลือก ภาพหน้าปก ของเรา อ่า กดเพิ่มรูป ไปเลือก ภาพหน้าปก กดเสร็จ แล้วทีเนี้ยภาพหน้าปกจะขึ้นมา ให้ดูเป็นตัวอย่างอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็ด้านขวา นี่ครับ มันจะซิงก์กันเสร็จปุ๊บ ให้น้องๆนะครับ กดคำว่าบันทึกไปเลย กดบันทึกเสร็จปุ๊บ กดบันทึกเสร็จนะครับ ตัวคลิป ตัวคลิปของเราหน้าปกอันใหม่เนี่ยจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ จะขึ้นแบบนี้เลย อ่า จะขึ้นแบบนี้ให้เรากด refresh ดูก็ได้ มันจะขึ้นเป็นหน้าปกอันใหม่ที่เรา อัปเดตลงไปนะครับผม ก็ทำให้ดูสะดุดตา หน้าเข้ามากด ดูนะครับ อ่า อย่างเงี้ย ไม่ยากนะครับผม ผมบอกเลยไม่ยากนะครับ เนี่ย สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ Facebook Fanpage คนนอกกรุงนะครับ ทุกคลิปผมก็พยายามที่จะทำเป็นภาพหน้าปก สอนตัดต่อคลิป ต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ ก็ ผลงานก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมด แล้วก็บนช่องผมนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ การ อัปโหลด ตัวหน้าปกเข้าไปที่คลิปของเรา ที่ Facebook Fanpage นะครับ ก็ใช้ ด้วยมือถือของเรานี่แหละ ในการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ แม้แต่นิดเดียวนะครับ ซึ่ง ทำกันเองได้แม้แต่เด็กๆผู้ใหญ่ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คนนอกกรุงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าครับผม ขอบคุณครับ